เรามานั่งคิดอีกทีนะ เราคิดว่าที่เหรียญสตรีมอะเราไม่ขยับอะที่ว่ามันเป็น00อะคือมันเพิ่งเป็นช่วงเดือนเมษายนนะ ก่อนหน้านั้นก็ขยับนะ แล้วก็มันคือทุกคลิปเนี่ยไล่ลงไปเนี่ยมันจะมีมันศูนย์หมดทุกคลิปเลย ทั้งที่ยอดวิวเราน่าจะเหรียญขึ้นแล้วแหละ มันก็หลักหมื่นนะ เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาเหมือนว่าเขาจะไม่ให้เครื่องมือสตรีมมาแล้วอะเขาจะให้เครื่องมือให้แต่เครื่องมือรายได้จากเนื้อหา คือถ้าใครได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วอะเหรียญทำคลิปยาวไปเนี่ยเหรียญมันก็จะขยับ มันจะไปอยู่ตรงวิดีโอนะ แต่ถ้าอย่างเราเนี่ยเพจแรกเนี่ยเราได้ครบทุกเครื่องมือ แต่เราไม่ได้เครื่องมือเนื้อหามานะ เราก็เหรียญมันเลยไม่ขยับเวลาเราโพสต์สตรีมไปอะคือเราก็ต้องรอให้ เราต้องรอให้เขาส่งเครื่องมือเนื้อหามาให้เราอะเราถึงจะเริ่มทำคลิปยาวแล้วก็เหรียญมันถึงจะขยับ แต่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ เราไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาเอาเหรียญไปเก็บไว้ตรงส่วนอื่นหรือเปล่า แต่คลิปเรียวก็ยังขยับได้ปกติ คลิปเรียวเหรียญก็ยังขึ้นปกตินะ แต่เราไม่แน่ใจว่าต่อไปเนี่ย อีกเดือนข้างหน้าเนี่ยคลิปเรียว <coughs> หลัง 31 สิงหาคมเขาก็ว่าคลิปเรียวจะไม่มีแล้วเนาะ คือเราก็ยังกังวลว่าเขายังไม่ส่งเครื่องมือมาให้เราเลยเพจแรกเราอะนะ เครื่องมือเนื้อหาเราคิดว่าถ้าต่อไปพอมันเลยวันที่ 31 แล้วจะเป็นยังไงนะ ก็ได้แต่หวังว่าให้เขาส่งมาก่อนที่คลิปเรียวจะไม่มีแล้วนะ แต่เราก็กังวลว่าเฮ้ยถ้าเดือนหน้าเนี่ย คลิปเรียวมันจะเหรียญขึ้นไหมเราก็มันจะเป็นแบบคลิปสตรีมหรือเปล่าคลิปยาวเนี่ยที่เหรียญมันไม่ขึ้นเลยโพสลงไปปุ๊บเหรียญไม่ขึ้น เดือนนี้มันยังขึ้นอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้ามันจะขึ้นไหมถ้ายังไม่ขึ้นนี่ก็มันก็ส่งผลเลยนะว่า คือโพสลงไปมันก็เหรียญมันก็ไม่ขยับอ่ะก็เรารู้สึกว่าเขาควรจะต้องส่งเครื่องมือเนื้อหามาให้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าบางทีถ้าเผื่อว่าต่อไปคลิปเรียวมันเหรียญมันไม่ขึ้นขึ้นมาเหมือนคลิปยาวอะในสตรีมอะมันไม่ขึ้นอะแล้วทำยังไงโพสลงไปเหรียญก็ไม่ขึ้นนะคือเราเข้าใจว่าเขาต้องการจะรวบรวมทุกอย่างอะรายได้ทุกอย่างเครื่องมือทุกอย่างไปอยู่ในเนื้อหาแล้วไง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงสตรีมเนี่ยมันเลยไม่ขยับเหรียญอะมันเป็น00เลยอะเพราะฉะนั้นก็ได้แต่รอให้เขาส่งเครื่องมือมา เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหานะ ตอนนี้ก็ทำอะไรมากไม่ได้แล้วอะก็แค่รออะแต่เราคิดว่าระบบเขาคงจะส่งทยอยส่งมาให้เร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเหมือนเขาจะปิดเครื่องมือตัวเรียว เฉพาะตัวเรียวแล้วไง เขาจะเอาเรียวมารวมเนื้อหาแล้วเงี้ยเขาก็น่าจะทยอยส่งให้ครบทุกคนแหละที่ สร้างรายได้ได้ปกตินะ